อันนี้นะคะ ข้อสี่ใหญ่ค่ะ โจทย์กำหนดจงเขียน7พจน์แรกของลำดับที่กำหนดพจน์ที่ n ดังนี้นะคะ ถ้าเกิดเขาให้มาจำนวนที่จะต้องใช้สูตร n บวก1ส่วนด้วย n แต่ถ้าเกิดเป็นจำนวนคู่นะคะ ต้องใช้สูตร3ส่วน n บวก1ค่ะ
A พจน์แรกนะครับ a 1เท่ากับ1บวก1ส่วนด้วย1ใช้สมการที่1นะครับเพราะเป็นจำนวนคี่ก็เท่ากับ2ครับ แล้วก็พจน์ที่2ก็คือจำนวนคู่ใช้สมการที่2ครับ ก็คือ3ส่วนด้วย n บวก1ก็คือ3บวก2 3ส่วน2บวก1เท่ากับ3ส่วน3หรือเท่ากับ1ครับ สมการที่3ใช้ พจน์ที่3ใช้สมการที่1ครับ คือ3บวก1ส่วนด้วย3เท่ากับ4ส่วน3ครับ พจน์ที่4ใช้สมการที่2ครับ ก็คือ3ส่วน4บวก1เท่ากับ3ส่วน5ครับ แล้วก็พจน์ที่5นะครับ ใช้สมการที่1ก็คือ5บวก1ส่วนด้วย5เท่ากับ6ส่วน5ครับ แล้วก็พจน์ที่6ใช้สมการที่2ครับ ก็คือ3ส่วน6บวก1ก็คือ3ส่วน7ก็สมการที่7ใช้พจน์ที่7ใช้สมการที่1ครับ ก็คือ7บวก1เท่าส่วนด้วย7เท่ากับ8ส่วน7ครับ ก็สรุปว่าพจน์7พจน์แรกก็จะได้2 1 4ส่วน3 3ส่วน5 6ส่วน5ครับ3ส่วน7และ8ส่วน7ครับ
โอเคครับ